ไม่ทำอะไรเหรอคะ
เติมลมยาง จะไปซื้อน้ำแข็ง
อ่า
มอเตอร์ไซค์ไม่อยู่ ไม่อยากขับรถยนต์ไป ร้านค้าอยู่ใกล้ๆ แต่ยางแบน เติมลมแป๊บ ไปค่ะ
ไป รอตากล้องด้วย รอตากล้อง
ไปซื้อน้ำแข็งกัน
รอตากล้องด้วย
แล้วต้องเดินไปเหรอ
อ่ะไม่เอา
เฮียแล้วเฮียจะข้ามถนนได้เปล่า
โอ้ตากล้องขึ้น
เดี๋ยวแม่เดินมาข้ามมาก่อนแป๊บนึง
รถ
อ่ะเฮียข้ามมาเฮียข้ามมาเฮียข้ามมาเฮียปัดไปข้างหน้าเลยปัดไปข้างหน้านู่นเลย
มอเตอร์ไซค์ ปั่นไปข้างหน้าเลยเป็น
ไปเลย
ไปเลย
เห็นเฮียปะ
เห็
แม่บังปะ
น บัง
สลับหมุนอีกข้างนึงเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยเลย
เฮียปั่นไปเลยปั่นไปเรื่อยๆเลยไปร้านป้าทองเพียน่ะ เฮียปั่นไวมากแล้วเราก็ลืมใส่แมสด้วย
จริงด้วย
<laughs> เฮียปั่นดีๆปั่นริมๆ
ปั่นเร็วมากเลย หนูว่าตากล้องเดินไปเร็วกว่านะ ตากล้องว่า
นิ้วบังหรือเปล่าอ่ะ
ไม่บังจ้ะ ตากล้องว่าตากล้องเดินไปเร็วกว่านะ
จริงเหรอ
ใช่
<laughs> ว้าวจะเดินเร็วกว่าได้ไง <gasps> เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เพื่อน้ำแข็งถุงหนึ่ง ซื้อ2ถุงเลยแล้วกัน เฮียปั่นเร็วมากเลยอ่ะ เฮียไม่รอใครเลย
โอ้โห
<gasps>
ตากล้องกลัวตกมากเลย
อุ้ยหมา
ตากล้องกลัวตก
<laughs> หมาเห่าอย่าเสียงดัง <laughs> อย่ามาออกมาอย่าเสียงดัง เรากล้าพูดเพราะว่าบ้านนี้มีรั้วหนุนหมาอยู่นั้นหันไปหาหมาใหม่หันไปถ่ายหมาหน่อย เห็นไหม
ไม่เห็น
หมาออกมาไม่ได้หรอกปิดรั้วอยู่
ล้วง ใช่ เฮียไวมากเลย
เหนื่อยจัง
บอกปิ้นริมริมหน่อยหนูเห็นปิ้นจะออกนอกถนนนั่นอู้อู้อู้ แต่กล้องกลัวมากเลย แต่กล้องกลัวตกมากเลย
เสียงดังไม่ได้เดี๋ยวหมาบ้านไม่ต้องเพี้ยนเฮา
ไม่เอาหมาเป็นมิตร หมาเป็นมิตรนะว่า
คือน้ำแข็ง2ถุง
น้ำแข็งสองดวง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไปถึงแล้วถึงแล้วไปถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
น้ำแข็งหลอดไหมครับ
ถึงแล้ว เออ โห
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันเห่า
โอ้ เอาปวดขาเลยขนาดนั้น
เราทำ ชาเลนจ์ น้ำแข็งสองหลอดสองหลอด น้ำแข็งหลอดสองถุง น้ำแข็งหลอดสองถุงครับ
จะใส่ในนี้
ออกกำลังด้วยค่ะกูเอารถมอเตอร์ไซค์ไป
แม่ขากลับขอเดิน เอา
บ้าเดี๋ยวหมาไล่
จริงด้วย แค่นี้มีมา
แบงค์50นะครับ อมดิกแล้วพุงออกเลยค่ะ ทั้งคู่เลยแม่ทั้งสามเลยดีกว่า โอ้
ป้าเดี๋ยวสวยมากเลย
ลุงกิจทำอะไรครับอันนี้ใส่ปุ๋ยหรือทำใส่ยาคะเนี่ย อ๋อยาฆ่าหญ้าครับ โอ้เฮียไปนู่นแล้ว
โอ้
โอ้ขากลับลงเนินหน่อยปั่นง่ายหน่อย
โอ้ตากล้อง ตากล้องตากล้อง ตากล้องตากล้องตากล้อง
เราได้ น้ำแข็งมาแล้วสองถุงดูหน่อยสองถุง เห็นไหม
ตากล้องดูไม่ได้
ไม่ได้อีก <laughs>
<laughs>
ไป ท้องฟ้าสวยมากเลยตากล้องดูท้องฟ้าสิ
โอ้ดูท้องฟ้า
โอ้โหเมฆสวยจังพระอาทิตย์ตกดิน หมาเห่าคนสวยแก เบื่อจริงๆเห็น
พวกเราคนสวยหมาเห่าอีกแล้ว
คนสวยไม่ได้เลยหมานี่
ใช่ หมาเห่าอีกแล้ว บ้านแล้
ชาเลนจ์ไปซื้อน้ำแข็งโดยการปั่นจักรยาน
ว โอ้
สำเร็จค่ะ
สำเร็จสำเร็จ
เย้
ดูหน้าอีกคนหนึ่งชิวปั่นจักรยานอยู่ พวกเราได้น้ำแข็งมาแล
ได้มาแล้วจ้าสำเร็จค่ะสองถุง
้ว สองถุง
ห่างหน่อยมองไม่เห็นนี่ เย
เย้้ ฮู้